สวัสดีค่ะ Property Select พามาที่ซอยอ่อนนุช 17 แยก 7 ค่ะ เข้ามาจากปากซอยแค่เพียง 200 เมตรเท่านั้นเอง ที่แปลงนี้นะคะ หน้ากว้างค่ะ ยาวตลอดแนวตามที่พลอยเดินนี้เลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 40 เมตรนะคะ มี 2 แปลงด้วยกันนะคะ ถนนซอยกว้างประมาณ 6 เมตรค่ะ แปลงที่ 1 นะคะ เป็นอู่ซ่อมรถค่ะ ข้างในเนี่ยมีออฟฟิศแล้วก็สามารถทะลุออกได้ 2 ซอยเลยนะคะ ออฟฟิศเนี่ยมี 2 ชั้นค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อพร้อมกิจการนะคะ เจ้าของยินดีที่จะยกฐานลูกค้าให้ค่ะคำว่าซื้อพร้อมกิจการคือซื้อทั้ง 2 ฝั่งนะคะ ซึ่งอู่นี้เนี่ยเป็นอู่แนะนำของบริษัทประกันภัยชั้นนำหลายสิบแห่งด้วยกันค่ะ ขอบอกว่ากิจการดีมากนะคะ แต่ที่ขายเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีลูกสาวล้วนค่ะ ไม่มีใครสืบทอดต่อกิจการค่ะ โดยซอยหลังเนี่ยจะเชื่อมกับซอยที่เป็นซอยวน ซึ่งสามารถทะลุออกซอยอ่อนนุช 17 แยก 7 ได้เช่นกันค่ะ ขอเดินข้ามมาอีกฝั่งแปลงที่ 2 นะคะ แปลงนี้ที่ว่าหน้ากว้าง 40 เมตรนะคะ ด้านหลังเป็นคลองค่ะ ความลึกประมาณ 20 เมตรนะคะ ด้านในเป็นโครงสร้างเหล็กสูงโปร่งเลยค่ะ มีชั้นลอยด้วยนะคะ และก็ภายในเนี่ยมีห้องอบสีและห้องพ่นสีค่ะ ซึ่งมีการสร้างชั้นลอยเอาไว้ด้วยทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้สูงสุดนะคะ สามารถใช้เก็บของหรือให้พนักงานพักก็ได้ค่ะ หรือถ้าหากซื้อพร้อมกิจการนะคะ ฝั่งนี้มีบ้านพักอาศัยให้ด้วยแล้วหนึ่งหลังค่ะ มาดูภาพรวมแบบไวๆกันอีกครั้งนะคะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดก็กดดูต่อได้เลยค่ะ ที่ดินตรงนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ฝั่งนะคะ ฝั่งขวาจะมีขนาดรวมกันทั้ง 2 โฉนดเนี่ยประมาณ 200 กว่าวาค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายก็ 200 วาเช่นกัน โดยแปลงที่ 1 หน้ากว้างติดถนนซอยประมาณ 30 เมตรค่ะ ส่วนซอยด้านหลังติดถนนกว้างประมาณ 14 เมตร ส่วนแปลงที่ 2 นะคะ หน้ากว้าง 40 เมตร เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ หน้าและหลังกว้างเท่ากันค่ะ ด้านหลังเป็นคลองสาธารณประโยชน์ ความกว้างของคลองประมาณ 10 เมตรค่ะ ซึ่งถ้ารวมระยะร่นแล้วเนี่ย ก็สามารถสร้างทาวน์โฮมได้สบายๆเลยค่ะ ถ้าทำทาวน์โฮมหรูหน้ากว้างประมาณ 5 ถึง 5.5 เมตรนะคะ แปลงนี้ก็สามารถแบ่งได้ 6-8 ยูนิตเลยทีเดียวค่ะ มาว่ากันเรื่องทำเลนะคะ ที่ดินผืนนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ซอยอ่อนนุช 17 ค่ะ โดยทะลุไปเนี่ยสามารถทะลุไปที่ถนนพัฒนาการได้ใกล้นิดเดียวเองนะคะ บริเวณหน้าปากซอยเนี่ยเป็นการกระจุกรวมตัวกันของความเจริญย่านอ่อนนุชซอย 17 ค่ะ เพราะว่ามีทั้งปั๊มบางจาก มินิบิ๊กซี โลตัส และตลาดนัดค่ะ แถมหน้าปากซอยก็ยังมีเซเว่นอีกด้วย เข้ามาในซอยเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นเอง และซอยนี้ก็เป็นซอยที่พิเศษมาก คือเป็นซอยตันค่ะ ถ้าใครเคยมีบ้านอยู่ในซอยตันจะทราบเลยว่า ซอยตันเนี่ยแปลว่าสงบเงียบค่ะ ดังนั้นท่านผู้พัฒนาโครงการสามารถใช้จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดขายสำหรับการขายโครงการทาวน์โฮมหรูค่ะ
และเพื่อให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้น นัดชมที่ดินจริงก่อนได้เลยค่ะ โทรหาพลอยได้ที่ 094-424-5561 หรือแอดไลน์มาที่ Property Select ได้เลยค่ะ รับฝากขายคอนโดหรู บ้านหรู ที่ดินสวย Property Select เราคัด คุณคุ้ม